เคยมีคนถามว่าทำยังไงถึงจะหาเงินได้เดือนละหนึ่งแสนบาทที่ไม่ใช่จากเงินเดือน คำตอบนี้บอกเลยว่ามันทั้งง่ายและยากมากค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณยอมเปลี่ยนวิธีคิดและพฤติกรรมแบบไหนบ้างนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ เมื่อก่อนไอเดียเองก็เคยเชื่อว่า การจะมีรายได้เดือนเดือนหนึ่งแล้วเป็นแสน มันต้องมาจากการทำงานตำแหน่งสูงๆ บริษัทใหญ่ ๆ หรือไม่ก็ต้องรวยมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเรามองไปรอบๆตัว ทุกวันนี้การจะหาเงินแสนได้นั้น มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดกันอีกแล้วค่ะ มันเป็นเกมที่ใครกล้าเข้าไปเล่น คนนั้นก็ได้เงินไปค่ะ
มันไม่ง่ายเลย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราไปได้ค่ะ ไอเดียขอยกตัวอย่างเรื่องจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไอเดียรู้จัก เธอเรียนจบจากต่างประเทศ ทำงานที่กรุงเทพในบริษัทแห่งหนึ่ง เธอได้เงินเดือนเดือนละแสนห้าหมื่นบาท หากภาษีแล้วเธอจะได้รับเงินเข้าบัญชีเดือนละหนึ่งแสนสองหมื่นบาท แน่นอนว่าเธอกินหรู เที่ยวกระจาย ขับรถเบนซ์ อยู่คอนโด แต่ชีวิตไม่มีความสุข เครียดตลอดเวลา และก็บ่นว่าตัวเองยังไม่รวย คุณผู้ฟังคิดว่าทำไมเธอถึงไม่มีความสุข และคิดว่าตัวเองยังไม่รวย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หลักๆเลยคือ เธอทำงานหนักมาก ไม่มีเวลาพัก ก็เงินเดือนเป็นแสน ใครเขาจะจ้างมากินกินนอนนอนใช่ไหมล่ะคะ เขาก็ต้องใช้ให้คุ้มอยู่แล้ว เธอเหนื่อยและเครียดกับงานมาก ทำให้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมชีวิตต้องทำงานหาเงินจนชีวิตไม่มีความสุขขนาดนี้ เป็นคุณผู้ฟังจะทำต่อ หรือลาออกไปหาอะไรทำที่มีความสุขกว่านี้คะ แน่นอนว่าคำตอบมันอาจจะยาก ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ เธอก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมค่ะ
มาถึงเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะว่าถ้าเราอยากที่จะมีรายได้เดือนละแสนเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม และเราต้องทำอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ และนี่คือ สาม วิธีที่คัดมาแล้วว่าเหมาะกับคนไทยที่สุด และคุณเองก็เริ่มได้เช่นกันค่ะ วิธีที่ หนึ่ง ขายของออนไลน์ หลายคนชอบคิดว่าขายของต้องมีทุนเยอะ แต่ยุคนี้ไม่ต้องสต็อกของก็ขายได้ค่ะ ด้วยการทำ pre-order หรือ dropship สิ่งสำคัญไม่ใช่สินค้า แต่คือคอนเทนต์ หากคุณอยากที่จะมีรายได้เดือนละแสนจริง ๆ คุณต้องขายสินค้าให้ได้ค่ะ ไม่มีรายได้ไหนได้มาเยอะและเร็ว เท่ากับการขายสินค้าอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนความคิดของตัวเองได้แล้ว ใครที่ไม่ชอบการขาย คนที่เขาชอบขายเขาก็มีรายได้อย่างที่เขาต้องการ แล้วคุณล่ะคะ จะรออะไร
ถ้าคุณยังรู้สึกว่า ฉันไม่ชอบขายของ ลองถามตัวเองดูค่ะว่า คุณไม่ชอบการขาย หรือไม่ชอบความลำบากตอนเริ่มต้นกันแน่
เพราะจริง ๆ แล้วการขายไม่ได้แปลว่าต้องยัดเยียด แต่มันคือการแนะนำสิ่งดีๆ ที่คุณเคยใช้แล้วชอบ หรือเจอแล้วคิดว่ามีประโยชน์กับคนอื่น ทุกครั้งที่คุณแชร์ของที่คุณใช้ ทุกครั้งที่คุณแนะนำของในคอมเมนต์ คุณกำลังขายอยู่โดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำค่ะ ต่างกันแค่ว่าคนที่เข้าใจระบบการขายเขาสร้างรายได้จากมัน ส่วนคนที่ไม่กล้าขายก็ได้แค่ช่วยคนอื่นขายแบบฟรีๆ ถ้าคุณเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบ ใช้แล้วดีจริง เริ่มเล่าเรื่องผ่าน TikTok Facebook ไอ จี Reels หรือแม้แต่กลุ่มใน ไลน์ พอคนเชื่อใจ พวกเขาก็พร้อมที่จะซื้อจากคุณอย่างแน่นอนค่ะ การขายของออนไลน์ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องหน้าตาดี ไม่ต้องมีทุน แต่ต้องกล้าลองและทำอย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมว่า ถ้าคุณขายของเพียงกำไรชิ้นละ สามร้อย บาท ให้ได้วันละ สิบสอง ออเดอร์ เท่ากับว่าคุณมีรายได้เดือนละแสนแล้วค่ะ ฟังดูง่ายใช่ไหม มันอาจไม่ง่ายในวันแรก แต่ถ้าคุณทำต่อเนื่องไปอีก เก้าสิบ วัน รายได้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้น หยุดรอ หยุดคิดว่าเราต้องเก่งก่อน เริ่มขาย เริ่มเล่า เริ่มสร้างรายได้ของคุณตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ
วิธีที่ สอง ให้ความรู้หรือล่อแบบแชร์ประสบการณ์บนโซเชียล ถ้าคุณรู้บางอย่างมากกว่าคนอื่น นั่นแปลว่า คุณมีสินทรัพย์ทางปัญญาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน สุขภาพ แต่งบ้าน ทำกับข้าว จิตวิทยา เรื่องอะไรก็ว่ากันไป คนไทยชอบดูอะไรเร็วๆ ง่ายๆ สั้นๆ และได้ประโยชน์ คุณสามารถเริ่มจากการทำ YouTube Shorts เล่าข้อคิดจากหนังสือหรือประสบการณ์จริงอะไรก็ได้ค่ะ แต่ต้องลองเริ่มดูก่อน พอมีคนเริ่มติดตามมากขึ้น คุณก็สามารถแนบลิงก์ขายอีบุ๊ก ขายคอร์ส หรือขายสินค้าได้เลย และที่สำคัญสามารถเปิดรับสปอนเซอร์เล็กๆ จากธุรกิจที่สนใจคอนเทนต์ของคุณได้อีกด้วยค่ะ
วิธีที่ สาม ทำงานบริการแบบฟรีแลนซ์หรือเป็นตัวแทนขายสินค้า ถ้าคุณพูดเก่ง ขายเก่ง ทำคอนเทนต์เก่ง คุณสร้างรายได้จากการรับทำเพจ โพสต์คอนเทนต์ให้กับธุรกิจเล็กๆ ได้เลยค่ะ หรือจะเป็นตัวแทนขายประกัน ขายอสังหา ตัวแทนสินเชื่อต่างๆ งานเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยค่ะ ใช้แค่ความสามารถและความขยันล้วนๆ คุณอาจเริ่มจากการโพสต์รีวิวบ้าน คอนโด หรือแชร์ความรู้เกี่ยวกับประกัน ผ่าน TikTok หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ พอคนเริ่มเห็นว่าคุณรู้จริง เชื่อถือได้ เขาก็จะเริ่มทักเข้ามาขอคำแนะนำ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของรายได้ที่ไม่มีเพดานจำกัด หลายคนที่ไม่จบสายการตลาด แต่ทำคอนเทนต์รีวิวบ้านได้ดี มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย และสร้างรายได้เดือนละหลักแสนภายในไม่กี่เดือนค่ะ ถ้าคุณไม่ถนัดพูดก็ทำโพสต์ ถ้าไม่ถนัดเขียนก็ทำคลิป ทุกคนมีทางเป็นของตัวเอง ขอแค่ลงมือเริ่มและไม่หยุดพัฒนา งานสายนี้เหมาะกับคนที่อยากมีอิสระ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ ไม่ต้องรอเงินเดือน แต่สร้างรายได้จากความสามารถของตัวเองในทุกๆวันค่ะ และที่สำคัญคือ คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของสินค้า ไม่ต้องสต็อกของ แค่ช่วยเชื่อมต่อระหว่างคนที่มีของกับคนที่ต้องการ คุณก็รับคอมมิชชั่นแบบง่ายๆ ได้ทันที ในยุคที่ธุรกิจแย่งกันออนไลน์ คนที่สามารถช่วยธุรกิจเล็กๆทำการตลาด หรือช่วยขายแทนเจ้าของธุรกิจ คือคนที่มีคุณค่ามากๆ ในตลาดตอนนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณมีความถนัดอะไรที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้บ้าง แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นรายได้ ลองคิดดูนะคะ
การหาเงินแสนไม่ได้ยาก แต่ต้องเปลี่ยนวิธีคิด สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การหาเงินแสน แต่คือการหยุดคิดแบบมนุษย์เงินเดือน ถ้าวันนี้คุณยังใช้เวลา แปด ชั่วโมง แลกกับรายได้หนึ่งช่องทาง ก็ยากค่ะ ที่คุณจะมีอิสระหรือมีรายได้หลายช่องทาง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้เวลาสัก สอง ชั่วโมง สร้างคอนเทนต์ โดยการแบ่งเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อเรียนรู้ตลาด และอีก หนึ่ง ชั่วโมงทดสอบอะไรใหม่ๆทุกวัน ภายในอีก หก เดือนข้างหน้า คุณอาจมีรายได้มากกว่าเงินเดือนที่เคยได้ทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ